เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะครับ ผมก็ได้เดินทางไปที่จังหวัดสมุทรสาครนะฮะ ที่เซ็นทรัลมหาชัยนะ ผมไปบูชาเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ มาสององค์นะฮะ แต่ไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับ แบบนี้นะครับ ใครมีผมก็ยินดีรับเช่านะครับ องค์ละ สามพัน บวกลบนะครับ ตามสภาพเลย แต่ตอนนี้นะครับ ผมได้เดินทางมาจังหวัดนนทบุรีนะฮะ เพื่อจะมาดูพระหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ก็นัดกับพี่อีกท่านหนึ่งไว้นะ เปิดเท่าไหร่นะพี่นี่
อ่าที่ผมแจ้งพี่อ่ะ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นตึงครับ เพราะว่าทองผมเห็นแล้วทองบาง
พี่ อ่าฮะ
ก็
พี่เท่าไหร่ สองไหวไหม
สิบเอ็ดห้าแล้วกันพี่ เพราะว่าพระเปื่อยๆผมรับเช่าประมาณเจ็ดพัน
อ่าฮะ
เต็มอยู่นะ
อ่า
<laughs> เนาะ
สิบเอ็ดห้าอ่าฮะ
สิบเอ็ดห้านะ อ่าก็จบตรงนี้ไปนะครับ สมเด็จองค์ปฐมรุ่นสามนะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับพี่ อ่า อันนี้ อันนี้เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
อ่าอันนี้ให้พี่
ตีเลยใช่ไหม
พี่เลยนะ
ตีลองตีเนาะ ก็สภาพทั่วไปอะพี่นะ
ครับ
อย่างเงี้ยผมออกได้ประมาณหกเจ็ดร้อยอะพี่นะไม่เกินเนี้ยถ้าห้าร้อยผมเหมาได้
อ่าฮะ ได้ครับ
เออพี่ลองคิดดูก่อนนะ
ห้าร้อยสี่องค์ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า
อันนี้สองพันนะบวกเลขแล้ว
อ่าฮะ
สนใจตรงนี้ไหมเท่าไหร่อ่ะ
ให้พี่เปิดเลยลองถ้าเดี๋ยวผมถ้าไหวผมเอาถ้าไม่
แต่ว่ากรอบเนี่ยต้องไปแกะกรอบอีก
ใช่
<laughs> ไม่รู้แตกหรอวัดใจแล้ว
แต่อันนี้เลี่ยมเก่า
สิบแปดได้ไหม
อ่าสองพันถ้วนได้ไหม
สองพันนะ
อ่า
อันนี้เงินเหรอ
เงินครับเงินเนี่ย
อ่าอ่าจบไปสองพันนะห่างมาก แต่ไปลุ้นเอาเองนะ ว่ามีบินไหมนี่ไม่ไม่แน่ใจ อ่ะอันนี้องค์
อ่าฮะ
กัดรุ่นแรก อันนี้เปิดประมาณเท่าไหร่
ให้พี่เปิดหมดเลยผม
ปวดหมดเลยเหรอ <laughs> ก็มีสนิมเกาะเล็กน้อย
ผมผมเก็บนานแล้วผมจำราคาไม่ได้แล้วไง ว่า
พัน พันหนึ่งผมซื้อแต่ว่าพันหน่อยๆผมออกได้ไง ถ้าพันหนึ่งได้ไหม
อ่า พันหนึ่ง
หนึ่งพันอะนะ
อ่าฮะ
โอเค นี่นะครับ อันเนี้ยร้อยห้าสิบบาทเช่าเช่าไปเฉยนะ
เอาร้อยไหมให้ถ้วนเลยหนึ่งแปดห้าถ้วนสองร้อย
เท่าไหร่นะ สองร้อย
อ่าฮะ
อ่า ช่วยเช่าไป แต่จริงผมขายอยู่สองร้อยนะ <laughs> ไม่เกิน เท่าไหร่
หนึ่งแปดห้า
อ่ะ จบนะครับจบคิว
จบให้ จบ
อันนี้ อันนี้นะ มีอันนี้
อ่าฮะ
หมื่นแปดพันห้าร้อยมา ผมโอนให้ โอเคก็โอนเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็อันนี้พี่ถาดเก็บไว้เนาะอ่าอ่าโอเค
ครับผม เหรียญท้าวเวสนี่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ท้าวเวสเหรอ
ใช่
ท้าวเวสก็ผมรับเช่าอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันบวกลบอะ ถ้าไม่ใช่บล็อกนิยมบล็อกแตกนะ
อ่าถ้าบอกถ้าบอก
ถ้าบล็อกธรรมดาขอบจุดเสาโลกีอะไรพวกนี้
ครับ
เพราะว่าถ้าหลักพันอ่ะก็มีขายทั่วไปครับ มีเหรอมีเหรอ
ไม่มีผมอะไรเนี่ยว่าจะหามาใช้แทนไง
อ๋อ ก็หลักพันนะมีมีมีคนปล่อยอยู่เห็นเยอะ เรทในอยู่ที่แปดพันบวกลบอะประมาณเนี้ย
เคยเห็นมันขึ้นไปถึงหมื่นกว่าก็เลยตอนนั้น
อ๋อใช่ใช่ เมื่อประมาณสองปีป่ะ ปีสองปีนะ
ประมาณนั้นครับ โอเคครับพี่
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ